เตรียมตัวไปโรงเรียนกับหนูดี หนูดีchannel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สีฟันอยู่นี่เอง หนูดีดึงไปสีฟันเร็ว ดึงไปยังไง อุ้ย
มันจึงได้แบงเมงขัดได้
ฟันเด็กออร์แกนิกด้วยนะคะ นี่ดูเลย รูปอะไรคะ
ลุม นุ่ม
เป็นฮิปโปโปเตมัสแปรงฟันเหรอคะ
อูด
ใช่ เพราะฉะนั้นก่อนไปโรงเรียนเด็กๆต้องแปรง
วันฝันบัว คุณนายแกะให้หน่อย
ได้ค่ะ
คุณดีปิดให้
ถ้าไม่แปรงฟันฟันหนอนแมลงกินฟันนะ
หนูดีจี คือตลาด อารมณ์เป็นนาดาว เป็นเขาเป็นนาเป็นสีนงพารามา จุดต้องสีตาฟืตาลาสี
น้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมเสื้อผ้ากันนะคะ หนูดีหยิบเองได้ไหมคะ ให้เลือกเสื้อผ้าเองนะคะ ไปกัน เลย ทาแป้งเองได้ไหมคะ อาบน้ำเสร็จเราเช็ดตัวนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมแต่งตัวกันนะ อ๋อ ค่ะนะคะหนูดีสู้สู้หนูดีสู้สู้
ว่า
ดีสู้สู้ ได้ไหมได้ไหม
ได้
2 ขวบ 9 เดือนจะใส่ถุงเท้าได้ไหมคะ
มันยากมากคุณแม่
อะไรคะ
เอาใหม่
หนูดีสู้สู้หนูดีสู้สู้สู้ ได้ไหมนะดูสิ ไปค่อยใส่ โอ้โห ตบมือให้ตัวเองนะคะ เยี่ยมไปเลย จากนั้นฝึกใส่รอง
ค่ะ
ใช่ ฝึกใส่รองเท้า ถ้าเราไปโรงเรียนเราจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
ไปยังไงคะ ใส่ยังไงคะ ได้ไหมคะ
ได้
ยืนให้ดูสิคะ โอ้โห น้องหนูดีใส่ถุงเท้าเองได้แล้วพ่อ ดูสิ เก่งมากเลย แต่การลื่นมันต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เยี่ยมมาก สำหรับของใช้ของหนูดีนะคะ ก็จะมีกระเป๋านะคะ ชุดลำลองค่ะ มีแพมเพิร์ส2ชิ้นนะคะ มีนมกล่องนะคะ แล้วก็มีขวดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่กระเป๋ากันนะคะ เอากระเป๋าเสริมข้างๆใส่ขวดนมได้เหรอคะ
ค่ะ
ฝั่งนี้ล่ะคะ ใส่ได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะเอานมไปกี่ขวดใช่ไหมคะ
3 ขวด
ของหนูดี1ขวด แต่ว่าจะเป็นนมกล่องนะคะ จะพกนมกล่องไป2 กล่อง
มันไม่ได้
นะคะ
ใส่เป็นพืชไป
ค่ะ
ใส่เป็นพืช
ใส่เป็นเพื่อนไปด้วยเหรอคะ
ใส่นมไปด้วย
ใส่นมไปด้วย
ใส่นมกล่อง
ใส่นมกล่องไปด้วย
ใส่เสื้อ
ค่ะ
ใส่เสื้อไป
อืม
ไม่ใส่เสื้อไป
ได้เลยค่ะลูก
ใส่เสื้อ
ใส่ไปในกระเป๋าใช่ไหมคะ ได้ไหมลูก ได้ ปิดกระเป๋าด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปเป็นของใช้ที่เราต้องพาไปโรงเรียนใช่ไหมคะ คุณครูให้เตรียมไปเนาะหนูเดียเนาะ แต่งตัวเองเลยเหรอคะ
ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าเองได้เหรอคะ
ใส่รองเท้าเองได้
อ๋อ น่ารักชิบปุ๋งเลย ดึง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  ในกระเป๋าด้วยเหรอคะ กระเป๋าอะไรคะดูดิ
ดีไปสั่งกระเป๋า ที่ลากมา
อืม
กระเป๋าที่ลากอย่าเอาที่กระเป๋าที่ลาก
อ๋อ ไปค่ะ ไปโรงเรียนค่ะ
เอาที่กระเป๋า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆกระเป๋าที่ลากนะ
ค่ะ